มาชมน้องเหมียวกันครับเพื่อนๆน้องเหมียวสองตัว กำลังน่ารักนะครับเพื่อนๆก็เลยถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมครับความน่ารักของแมวสองตัว ที่อยู่ ข้างบ้านนะครับเพื่อนๆ ความน่ารักจอมซน มีเพื่อนๆก็สนุกดีครับ ที่เล่น พอดีวันนี้ได้กินอาหารแล้วก็ มานอนป้วนเปี้ยนอยู่แถวหน้าห้องนะครับเพื่อนๆ สงสัยจะหิวแล้วมองหาอาหารใหญ่เลย ไปชมความน่ารักได้เลยครับเพื่อนๆ ไป มาดูความน่ารักของเจ้าเหมียวสองตัวนะครับเพื่อนๆ เล่นใหญ่เลย เล่นอย่างเดียวครับสนุกสนาน คงมีความสุข พอดีวันนี้ทอดปลาทูครับเพื่อนๆ ก็เลยมาเล่นมานอนรอ นอนรออาหารครับเพื่อนๆ ก็น่ารักดีนะครับเพื่อนๆเลี้ยงแมวไว้ เป็นเพื่อน ขอบคุณที่รับชมนะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับจากวันวัน วันชัย Channel คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเพื่อนๆ ชมเจ้าเหมียวไปเพลินๆไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้แค่เอาน้องเหมียวมาโชว์ครับเพื่อนๆ โชว์ความน่ารัก จอมซน สวัสดีครับผม บายบาย ไปแล้ว จบแล้วนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ